รองประธานศาลฎีกาพร้อมกับผู้บริหารโรงแรมในเครือของสันธิยานะคะร่วมกันอัญเชิญพระพุทธวิศิษฏ์พิชิตมารประธานพรค่ะประดิษฐานที่วัดควนกะไหลจังหวัดพังงาค่ะ ที่วัดควนกะไหลนะคะอยู่ที่อำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาค่ะนายภพพิสิทธิ์สุขพิสิทธิ์รองประธานศาลฎีกาค่ะพร้อมด้วยนายคมสันจันทรวิสูตรประธานกรรมการบริหารโรงแรมเครือสันธิยารีสอร์ทแอนด์สปาค่ะนางธัญญาจันทรวิสูตรนะคะรองประธานกรรมการบริหารโรงแรมเครือสันธิยาแล้วก็ครอบครัวค่ะร่วมกันประกอบพิธีถวายพระพุทธวิศิษฏ์พิชิตมารประธานพรให้แด่พระประสาทสารโสพลนะคะเจ้าอาวาสวัดควนกะไหลค่ะเจ้าคณะจังหวัดพังงาระนอง ประดิษฐานให้พระพุทธศาสนิกชนนะคะได้เคารพบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลในศาลาพิธีวัดควนกะไหลค่ะโดยมีคณะผู้บริหารโรงแรมในเครือสันธิยาค่ะหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารท้องถิ่นแขกผู้มีเกียรติรวมไปถึงพุทธศาสนิกชนมาเข้าร่วมในพิธีค่ะ สำหรับพระพุทธวิศิษฏ์พิชิตมารประธานพรเป็นพระนามที่สมเด็จพระวรรณรัตน์นะคะวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหารค่ะประธานพระนามให้และก็องค์นี้นะคะเป็นหนึ่งใน14องค์ที่รองประธานศาลฎีกาพร้อมกับคณะสายบุญตลอดจนผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมกันจัดสร้างขึ้นเป็นครั้งที่10ซึ่งมีพิธีเททองหล่อนะคะเมื่อวันอาทิตย์ที่18มิถุนายน2566และองค์นี้ก็เป็นองค์ที่145ที่อัญเชิญมาประดิษฐานณวัดควนกะไหลอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาค่ะ
โดยรองประธานศาลฎีกานะครับก็กล่าวว่าพระพุทธวิศิษฏ์พิชิตมารประธานพรนะครับก็แปลว่าพระพุทธรูปที่วิเศษชนะทั้งมารและประทานพรด้วยโดยได้ร่วมกันนะครับกับคณะสายบุญในการจัดสร้างองค์ปฐมเมื่อปี 2559 จากนั้นก็ได้จัดสร้างต่อเนื่องเรื่อยมาครับรวมทั้งหมดก็ 161 องค์ครับแล้วก็ได้มีการนะครับอัญเชิญไปประดิษฐานในสถานที่สำคัญต่างๆของประเทศไทยทั้ง 77 จังหวัดรวมไปถึงในต่างประเทศอีกหลายประเทศด้วยครับ